สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ก่อนจะจากกันไปครับมารับชมสาระดีทางไทยเบฟวันนี้นะครับเป็นนำเสนอตอนที่ชื่อว่าการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติจำนวน 72 สถานีไปรับชมเลยครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ 72 สถานี ให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน หรือ สสน.เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
เนื่องด้วยการที่เป็นสถานีวิจัยค่ะแล้วก็มีการทำวิจัยด้วยค่ะปัจจุบันก็มีอยู่1โครงการนะคะในการ วิจัยศักยภาพของลุ่มน้ำป่าธรรมชาติบริเวณพื้นที่สงวนชีวมณฑลดอยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนำข้อมูลมาติดตามค่ะอาจจะวิเคราะห์แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะที่อาจจะเกิดจาก ภาวะโลกร้อนค่ะหรือว่าสังคมพืชค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
การติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติเพื่อช่วยเติมเต็มระบบการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำภาคเหนือและภาคกลาง ครอบคลุม 11 จังหวัดในการเฝ้าระวังและรับมือกับสถานการณ์จากภัยพิบัติจากน้ำได้อย่างทันท่วงที
หลังจากที่มีการโครงการติดตั้งโทรมาตรนะครับ ก็จะมีส่วนที่จะช่วยให้ ชุมชนโรงงานนะครับ ผู้ใช้น้ำรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำแบบเรียลไทม์แล้วก็สามารถที่จะป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งภาคเกษตรกรรม ภาคธุรกิจต่างๆ
ผมคิดว่าการติดตั้งสถานีโทรมาตรเนี่ยจะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าเราจะได้รับข้อมูลที่มันเป็นเรียลไทม์เหตุการณ์อะไรที่สุ่มเสี่ยง พร้อมจะเกิดภัยพิบัติเนี่ยเราสามารถแจ้งได้ทันทีเพื่อรับแผนเผชิญเหตุ
นับเป็นการยกระดับองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ต้องยอมรับว่าเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะการติดตั้งสถานีโทรมาตรวัดระดับน้ำในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยมันจะทำให้มีการประเมินสถานการณ์ว่าน้ำมามากหรือมาน้อยเนี่ย
ค่ะ อืม
วางแผนกันได้ทันแล้วก็นี่ก็เป็นอีกโครงการดีๆของทางไทยเบฟที่ร่วมในการเรียกมีส่วนร่วมด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ